หลานสาวสวยมาก คุณปู่ไพวงษ์แชะภาพคู่น้องปีใหม่ช็อตนี้อบอุ่นน่ารัก ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่เอวาริณสาวน้อยวัยเก้าขวบ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าความสามารถเนี่ยมากมายสุดๆ ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นและเล่นละครเรียกได้ว่าเลือดความเป็นนักแสดงเนี่ยได้คุณแม่มาเต็มๆเลยล่ะค่ะ และได้ความทะเล้นเล็กๆมาจากคุณพ่อสงกรานต์ เตชะณรงค์เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุด ในตัวของสาวน้อยคนนี้ และล่าสุดนั้นก็มีภาพความอบอุ่นของน้องปีใหม่กับคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ออกมาให้แฟนคลับนั้นได้เห็นได้ยิ้มตามกับความผูกพันของคุณปู่กับหลานสาว ซึ่งถ้าใครนั้นได้ติดตาม อินสตาแกรม ของคุณปู่ก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักหลากหลายของคุณปู่ไพวงษ์ที่มีให้กับหลานสาวสุดที่รัก เพราะไม่ว่าจะวันสำคัญไหนๆ น้องปีใหม่ก็จะมาหาคุณปู่เพื่อสวัสดีคุณปู่อยู่เสมอ กับภาพล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์นั้นได้บอกเล่าถึงความบังเอิญที่เจอหลานสาวสุดที่รักกับป๊าป๊าสงกรานต์หลังจากไม่ได้เจอกันมานานหลายสัปดาห์ โดยคุณปู่นั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์ แต่บังเอิญเจอปีใหม่กับป๊าป๊ากันบนถนน ปีใหม่เลยให้ปู่ไปส่งที่คอนโดแทน ต้องบอกเลยค่ะว่าภาพที่ได้เห็นเนี่ยทำให้หลายคนนั้นยิ้มใจฟูไปด้วยเลยล่ะค่ะ สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นของคุณปู่ที่มีให้กับหลานสาวคนนี้ และช็อตเดียวนี้แหละค่ะ ที่พี่ๆแฟนคลับนั้นแห่กดไลค์ให้เช่นเดียวกัน ในความสวยของน้องปีใหม่ ที่แผ่ออร่ามาเต็มเฟรมกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆค่ะน้องปีใหม่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ